เขาออกจากร้านภูหลวงแล้วพาตัวเองเลื่อยเปื่อยไปกลางแดดตอนเที่ยง กาลเวลาดูช่างลากก้ามไปอย่างอืดอาดน่ารำคาญไม่ว่าเขาจะผ่านไปที่ไหนสายตาของคนตามถนนมักหยุดจ้องจับแนวอยู่ที่เขาเป็นจุดเดียวใครๆก็รู้แล้วว่าเขาถูกปืนหมายหัวเอาไว้คนบางคนมองด้วยท่าทีอันเยือกเย็นของเขาด้วยประหลาดใจบางคนพอเห็นเขาสวนทางมาก็รีบหลบออกห่างให้ไกลที่สุดจนบางครั้งเขาอดคิดไม่ได้ว่าตั้งแต่เกิดมาเป็นตัวเป็นตนไม่มีเวลาไหนที่เขาจะเดินท่อมๆไปตามถนนด้วยความรู้สึกเปล่าเปลี่ยวอันสาหัสเหมือนวันนี้ แต่ครั้นแล้วความรู้สึกอันนั้นก็หยุดกัดแทะหัวใจเขาทันทีเมื่อจี๊ปโตโยเป็ดคันหนึ่งวิ่งเฉี่ยวตัวเขาไปแล้วหยุดอย่างกระทันหันจนล้อทั้งสี่เสียดสีกับถนนเสียงแหลมลงไปถึงรากฟัน ชโลมเดชาโดดลงจากที่นั่งคนขับลงมาหล่อนวิ่งมาหาเขาปราดเปรียวเหมือนกระต่ายป่าความตื่นเต้นและความเหนื่อยล้าทำให้หล่อนหอบจนกล้ามเนื้อกลมกลึงบนทรวงอกเต้นสะท้อนทีๆลมจากภูเขาเป่าผมหล่อนจนยุ่งขณะเดียวกันมันก็กระพือจนเห็นส่วนสัตว์อันเรียวระหงท่อนล่างเป็นเส้นโค้งเด่นขึ้นมาจากกางเกงสามส่วนที่หล่อนนุ่งอยู่ ดิฉันรู้ข่าวหมดแล้วหล่อนร้องออกมาเป็นประโยคแรกนายอำเภอเป็นคนบอกดิฉันเองเมื่อกี้นี้ประเดี๋ยวก่อนข่าวอะไรกันครับดูคุณตื่นเต้นมากทีเดียวก็ข่าวคุณแผนถูกไอ้ผีนรกมันยื่นอัลติเมตัมสิคะนายอำเภอบอกว่ามันให้เวลาคุณ24ชั่วโมงนี่ป๋ายังไม่ทราบหรอกป๋ากลับไปดูงานเสร็จตั้งแต่เมื่อวานเคราะห์ดีที่ดิฉันไม่ได้กลับด้วยเลยรู้ข่าวจากนายอำเภอเมื่อตะกี้นี้เอง นายอำเภอก็ไม่น่าเลยดันเอาข่าวบ้าๆนี่คุณยังคิดว่าไอ้จันมันไม่กล้าเอาจริงอยู่หรอคะร่อนหัวฟัดหัวเวียงเสียแรงไอ้เราหรือเป็นห่วงแทบเป็นแทบตายแผนจ้องหน้าหล่อนแล้วถามเสียงซื่ออะไรทำให้คุณเป็นห่วงผมถึงเพียงนั้นชโลมดิฉัน ไม่อยากเห็นคุณตายนะสิหล่อนตอบทื่อๆแต่ในขณะเดียวกันสิวเม็ดเล็กๆ 4-5 เม็ดบนกระพุ้งแก้มแดงเข้มขึ้นอย่างประหลาด อย่ามาพูดโยกโยอยู่เลยค่ะโดดขึ้นรถเร็วเถอะเวลาไม่คอยท่าเราแล้วขอโทษคุณจะพาผมไปไหนนี่ตายตายถามอะไรไม่เข้าเรื่องก็พาไปเก็บไว้ที่ไร่เราสิคะในไร่เราคุณจะมีความปลอดภัยทุกอย่างและทุกวินาทีต่อให้ร้อยไอ้จันพันไอ้จันยกกองทัพบุกเข้าไปเราก็ไม่เห็นจะยั่นอย่างมากก็แค่ยิงกันป่าสถานสนุกไปเสียอีก ลูกสาวพระชลัมเป็นเด็กไม่มีมารยาสาไถความห่วงใยในตัวเขาที่หล่อนแสดงออกมาอย่างเปิดเผยแผนมรกตรู้ดีว่าสิ่งที่หล่อนทำออกมาโดยความจริงจังและด้วยความจริงใจไม่มีอะไรเสแสร้งเคลือบแฝงและก็ไม่ใช่ยาหอมใส่ผอบทองโกโก้อีกด้วย แต่การที่จะโดดขึ้นรถจี๊ปไปหดหัวอยู่ในไร่ของหล่อนปล่อยให้ไอ้จันกับสมัครพรรคพวกอันธพาลของมันเที่ยววางก้ามคุยโวทั่วบ้านทั่วเมืองว่าเขาเพ่นหนีไปเพราะขวัญหนีดีฝ่อต่อคำขู่ของมันนั้นเป็นเรื่องที่แผนยอมไม่ได้ หากเขากลัวการขีดเส้นตายของนักเลงจันถึงขนาดนั้นเขาควรเลิกนุ่งกางเกงแล้วหาผ้าซิ่นผู้หญิงมานุ่งแทนไปตลอดชีวิตได้แล้ว หัวใจของเขาคงฉายความรู้สึกออกมาทางดวงตาชโลมเดชาจึงอ่านสายตาเขาออกทันที ดิฉันรู้ว่าคุณอีหลักอีเหลื่อเต็มทีแต่อย่าลืมนะคะไอ้จันมันให้เวลาคุณไว้เพียง24ชั่วโมงเท่านั้นหล่อนพูดออกมาคล้ายเตือนให้เขารู้ตัวว่าเวลาโบยบินไปเร็วเหลือเกิน คนถูกขู่มักอายุยืน เหมือนกับคนที่ถูกสาปแช่งอยู่ทุกวี่วันนั่นแหละครับคนพรรค์นั้นตายยากตายเย็นสิ้นดีดิฉันรู้ว่าคุณเป็นคนกล้ากล้ามากทีเดียวแต่แผนคะเสียงของเด็กสาวอ่อนหวานจนสั่นความรู้สึกของรัฐศาสตร์บัณฑิตหนุ่มให้สะท้านได้อย่างประหลาด ความกล้าที่พกไว้ด้วยความประมาทมักเป็นภัยอย่างร้ายแรงต่อคนเราผมจะจดจำคำเตือนคุณไว้ชั่วชีวิตอย่าทำเป็นประชดประชันดิฉันหน่อยเลยนะเปล่าโปรดอย่าเข้าใจผิดคุณชโลมผมรู้จักตัวผมดีผมไม่ใช่คนกล้าหาญชาญชัยอะไรหรอกแต่ขอให้คุณเข้าใจความรู้สึกผมบ้างถ้าคุณเป็นผมคุณจะวิ่งจนป่าราบเมื่อถูกใครคนหนึ่งมาขู่เอาซึ่งหน้าอย่างนั้นเหรอ เสียงลูกสาวเศรษฐีเต็มไปด้วยความร้อนรน ดิฉันเข้าใจความรู้สึกคุณแล้วล่ะคุณกลัวว่าใครๆจะหาว่าคุณกลัวใช่ไหมล่ะคะใช่แผนตอบตรงๆผมกลัวถูกชาวพาราหัวเราะเยาะเอาว่าผมกลัวไอ้เศษมนุษย์อย่างไอ้จันแปลว่าหล่อนจับแขนเขาไว้ด้วยความลืมตัวไปชั่วขณะ คุณไม่ยอมไปอยู่ไร่ของเราตามคำร้องขอของดิฉัน พ้น24 ชั่วโมงตามคำขาดไอ้จันไปแล้วผมจะไปไล่คุณผมจะขี่ไอ้สีนินตัวนั้นของผมไปหากผมยังมีชีวิตอยู่คุณดื้อเหลือเกินร่อนหลุดออกมายังน้อยใจมือน้อยๆเขย่าแขนเขาเต็มแรงดื้อกับคนที่หวังดีต่อคุณอย่างนี้มันน่าหยิกให้เนื้อขาดเสียนักเชียว แต่แล้วชโลมก็ต้องปล่อยมือที่เตรียมจะหยิกให้หลุดจากแขนของนายแผนโดยฉับพลันเมื่อเสียงแหลมๆเสียงหนึ่งสอดขึ้นข้างหลัง น่าเกลียดมีสิทธิ์อะไรใช้เล็บทำร้ายคุณแผน เด็กแก่นแก้วจากเวียงป่าเป้าหันควับไปทางต้นเสียงรัฐศาสตร์บัณฑิตหนุ่มก็พลอยหมุนตัวตามไปด้วยเสียงชโลมอุทานยังตกใจ พี่ฟองอุ้ยตายทำไมตกใจถึงกับอุ้ยตรงอุ้ยตายเชียวเหรอยายโลมเพื่อนผู้สูงอาวุโสกว่าหล่อนย้อนถามด้วยน้ำเสียงซึ่งไม่นุ่มนวลนักมีหนำซ้ำยังยิ้มยังกระด้างให้เสียด้วยนี่เป็นครั้งแรกที่ลูกสาวพระชลัมรู้สึกว่าฟองแขส้มปล่อยที่หล่อนนับถือเหมือนพี่สาวทำสีหน้าวางทีท่าปั้นปึงต่อหล่อนคล้ายกับคนไม่เคยสนิทสนมกันมาก่อน พี่ฟองมาฟังเราอยู่นานแล้วเหรอคะก็ไม่นานแต่มันก็นานพอที่ฉันจะได้ยินเธอชักชวนเอาตัวคุณแผนไปไว้ที่ไร่ของเธอ ในตาของช่างเสริมสวยฉายแววชัดว่ากำลังขวางคนที่ตั้งคำถามนั้นอยู่ตะหงิดตะหงิด มันธุระอะไรของเธอน่ะฮึยายเปียดื้อฉันอยากรู้นักมันธุระอะไรกันเธอถึงจะเอาตัวคุณแผนไปเก็บไว้ในป่าในดงอย่างนั้นเอ๊ะวันนี้พี่ฟองมาแปลกเด็กสาวร้องเลือดฉีดขึ้นหน้าจนสีชมพูแก่ซ่านอยู่ทั่วผิวแก้ม พอเจอหน้าก็ขึ้นเสียงกับฉันแวดแวดแล้วยังถามฉันยังกับลวนกันเข้าเสียอีกก็แล้วแต่เธอจะคิดฉันไม่มีอำนาจอะไรจะไปห้ามให้เธอคิดนี่ ลูกสาวมองเซ็งยกมือเท้าสะเอวปากคอชาดฉานเป็นพิเศษแต่ลูกสาวราชาไร่ยาสูบพยายามสะกดใจให้เย็นไว้ บางทีพี่ฟองคงยังไม่รู้เรื่องอะไรในตาหล่อนกระวีกระวาดมองไปที่หน้าใบหน้าคนกลางซึ่งตกมาถึงสถานการณ์ขณะนั้นเขาได้แต่ยืนหน้าเซ่ออย่างน่าสงสาร คุณแผนกำลังมีชีวิตที่ไม่ปลอดภัยอย่างยิ่งฉันจะบอกให้คุณแผนกำลังหมิ่นเหม่ต่อความตายเรื่องมันเกิดจากไอ้จันยื่นคำขาดนี่นึกว่าฉันคงหูตาป่าเถื่อนสิเต็มประดาจนไม่รู้อะไรเลยสิแม่ตัวดีโถอย่านึกว่าตัวเองฉลาดเหนือเมฆกว่าคนอื่นเขาหน่อยเลยนะตายนี่พี่ฟองกำลังสวดฉันชัดๆเด็กซนแห่งไร่ป่าเป้าร้องลั่นเหมือนไม่เชื่อหูตัวเองว่าเพื่อนที่หล่อนเรียกว่าพี่จะก้าวร้าวเอาอย่างแปลกประหลาดถึงเพียงนี้ นี่คุณเคืองฉันเรื่องอะไรคุณเคืองมาแต่ครั้งไหนช่วยอธิบายให้รู้ตัวบ้างสิ แต่ฟองแขส้มปล่อยรีบตัดบทเสียงคุณเสียใจอย่ะฉันไม่มีเวลามาตีคารมกับเธอและฉันก็ไม่สนใจที่จะอธิบายอะไรทั้งนั้นด้วย แล้วหล่อนก็หันไปทางผู้ที่หล่อนกำลังสนใจเพียงคนเดียวในโลกนี้ แผนคะเรื่องของคุณฟองทราบหมดแล้วพ่อมาเล่าให้ฟังตอนกลางวันนี้เองฟองเลยหารือกับพ่อเป็นการด่วนพ่อก็เห็นดีด้วยแม่ก็สนับสนุนเต็มที หารือเรื่องอะไรกันครับเขาถามเสียงฝืดเป็นคำแรกหลังจากนิ่งเหมือนคนใบ้มานานครัน ความปลอดภัยของแผนสิคะฟองบอกกับพ่อและแม่ว่าคุณต้องมาพักบ้านเราชั่วคราวจนกว่าพวกอาจารย์จะถูกตำรวจปราบให้ราบไปพ่อรับรองจะให้ความปลอดภัยคุณเต็มที่เราเรื่องที่หลับที่นอนอาหารการกินขออย่าได้เป็นห่วงฟองรับรองจะต้อนรับคุณเต็มที่ไม่ให้อนาทรยิ่งกว่านั้นนะคะแม่ยังจะไปเอาจ่าถุยตำรวจข้างบ้านมาเฝ้าข้างล่างด้วยจ่าถุยนี่ยิงปืนแม่นเป็นจับวางเชียวค่ะแม้ว่าเพียงแต่ว่าเราจ่ายให้แกสัก10 บาท20 บาทแค่นั้นแกก็ขี้คลานจะแบกปืนมาเป็นไทยยามให้เราเร็วๆแล้ว มันออกจะ ผมคิดว่ามันออกจะเป็นการรบกวนคุณฟองแล้วก็คุณพ่อหมองมากเกินไปเขาเอ่ยออกมาตะกุกตะกักแต่ยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบประโยคชลมเดชาก็เอะอะขึ้น คุณพ่อมองสวรรค์เจ้าข้านี่มันเรื่องอะไรกันคุณแผนดอกเรียกพ่อพี่ฟองว่าคุณพ่อหมองเขาให้แล้วหรือนี่แล้วที่พ่อฉันล่ะทำไมคุณอวดดียังไงไม่เรียกคุณพ่อพระหรือว่าป่าบ้างฉันเชื่อว่าป่านั้นเต็มใจคุณเรียกทุกเวลาบ้าแล้วยายโลมผู้ใหญ่เขากำลังพูดกันเรามันเด็กไม่เกี่ยวเพื่อนที่หล่อนเรียกว่าพี่ทำตาเขียวขึ้นมาทันทีเด็กเชะอย่างฉันเนี่ยนะเด็กหมายความว่าฉันไม่มีวันรู้จักโตเป็นสาวเป็นแซ่กับเขาบ้างเลยเหรอแล้วกันสิพี่ฟองรู้ไหมปีนี้ฉันอายุเท่าไหร่แล้ว ช่างเสริมสวยเลือดผสมพม่าเหลือกันหล่อนแหวเข้าใส่เด็กที่เห็นเป็นเพียงอันดับน้องนุ่งว่าอย่ายุ่งนะฉันบอกแล้วฉันไม่มีเวลาตีฝีปากกับหล่อนหรอกอย่าฉันมาที่นี่เพื่อคุยกับคุณแผนคนเดียวแต่พี่ฟองเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของฉันนะฉันกำลังพูดคุยธุระสำคัญอยู่กับคุณแผนพี่ฟองแทรกซึมเข้ามาโดยไม่มีใครเชิญ เสียงสองสาวทุ่มเถียงไม่ลดลาวาศอกต่อกันเริ่มดังกังวานเผ็ดร้อนขึ้นทุกทีถ้าขืนปล่อยให้หน้าสวยๆทั้งคู่ตีหน้ายักหน้ามารเข้าใส่กันต่อไปเห็นทีไม่ช้าชาวบ้านร้านตลาดจะจับกลุ่มตีวงเข้ามาดูแน่นขนาดเป็นแน่ เจ้าหนุ่มคนกลางจึงรีบไกล่เกลี่ยห้ามทับ เบาๆหน่อยครับคุณสุภาพสตรีเขาไม่กล้าเอ่ยชื่อใครคนใดคนหนึ่งออกมาเพราะเกรงจะถูกหาว่าเป็นคนกลางที่แอบสนับสนุนคนที่ถูกเอ่ยชื่อทำให้ขบวนการยุติธรรมย่อยๆต้องมัวหมองไป โปรดอย่าลืมที่นี่เป็นท้องถนนหลวงการทะเลาะวิวาทบนถนนหลวงนอกจากผิดกฎหมายแล้วมันยังผิดมารยาทอีกด้วยมีอะไรค่อยพูดค่อยจากันสิครับดูโน่นคนในร้านกาแฟกลุ่มนั้นจ้องเราในตาเป่งแล้วฉันไม่แคร์สาวคนโตกว่าสวนออกมาเรื่องขี้ผง ฉันก็ไม่เคยยี่ละสาวคนเล็กสอดทันที เจ้ายังไงก็เอากันสิ เอาอย่างนี้ดีกว่าครับแผนกล่าวขณะเหงื่อการแตกเต็มหน้าผากแล้ว ไหนๆเรื่องนี้ถ้าจะพูดไปแล้วผมไอ้แผนเป็นตัวการแต่เพียงผู้เดียวขอให้ผมได้รับผิดชอบก็แล้วกันผมหมายถึงเอาอย่างนี้นะครับผมหมายถึงว่าขอให้ผมได้เป็นฝ่ายพูดอะไรออกมาบ้างฟองกำลังฟังครับแผนฟองกำลังฟัง ช้าๆงั้นจะเล่นด้วยคนสิครับแผนขาลูกสาวพระชลำดัดเสียงหวานวิเวกอย่างกับนกพลดกขันเจ้ยแผนขาแผนขาลมกำลังเงี่ยโสตประสาทฟังแผนอยู่แล้วล่ะเจ้าค่ะ รัฐศาสตร์บัณฑิตผู้ไม่อยากให้ใครรู้ว่าตนเป็นอะไรมากไปกว่าชายพเนจรคนหนึ่งถึงกับต้องใช้มือทั้งสองถึงผมเขาอย่างสิ้นท่า โธ่ ผมไหว้ล่ะครับกราบงามๆ3 ทีทั้งสองคนเลยโปรดเฉยๆให้ผมพูดคนเดียวสิก็ฟองบอกแล้วไงฟองกำลังฟังไงล่ะคะก็โลมบอกอยู่โยกๆลมกำลังขอทีคุณชโลมเขาสวนทันควันแผนจะขออะไรจากลมเหรอคะกรุณาช่วยพูดให้ชัดๆแผนขออะไรลมถวายหัวให้ทั้งนั้นแล้วกันสิเขาขึ้นเสียงเป็นครั้งแรกผมขอร้องให้หุบปากเสียทีจะได้มีโอกาสพูดบ้าง ปากของจอมซนคนสวยจากเวียงป่าเป้าหุบเข้าหากันทันทีคล้ายตัวหนังตะลุงที่ถูกกระตุกสายใหญ่ ผมต้องการพูดสั้นๆถ้าความสั้นๆในคำพูดของผมไม่สามารถทำให้คุณทั้งสองเข้าใจผมก็ช่วยอะไรไม่ได้ผมขอบอกว่าผมขอบคุณทั้งคู่ที่เป็นห่วงใยในสวัสดิภาพชีวิตผมคุณแต่ละคนก็พยายามหวังดีออกมาโดยชักชวนให้ผมหลบอิทธิพลไอ้จันเข้าไปอยู่ในบ้านคุณข้อนี้ผมถือเป็นความกรุณาอย่างสูงแต่ผมต้องบอกเสียเลยว่าผมไม่อาจปฏิบัติตามได้ทำไมปฏิบัติตามไม่ได้อ๋อถ้าคุณเกิดเป็นผู้ชายอย่างผมคุณจะเข้าใจได้ทันทีว่าการวิ่งหนีศัตรูหรือการสยบหัวให้กับอำนาจเถื่อนลูกผู้ชายคนไหนขืนทำลงไปเขาจะรู้สึกตัวทันทีว่าเขาย่อมมีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างหมดคุณค่าอยู่อย่างไร้ความหมายอย่างน่าละอายใจในศักดิ์ศรีของตนที่สุดพูดหยาบๆก็เข้าทำนองว่าผู้ชายคนนั้นต่อไปเวลาออกจากบ้านไปธุระปะปังที่ไหนเขาจะมีปมด้อยติดประทับในตัวเองคล้ายศีรษะเขาถูกผ้าซิ่นหรือกระโปรงพวกคุณนี่แหละครอบหัวอยู่ตลอดเวลา เขาพูดเสียยืดยาวทั้งที่ตั้งใจไว้แต่แรกว่าจะพูดความรู้สึกนี้เพียงสั้นๆและแม่สาวทั้งสองก็เอียงคอฟังคล้ายตั้งอกตั้งใจเก็บคำพูดเขาทุกคำทุกวรรคทุกตอนเอาไปนอนคิดเป็นการบ้านเสียด้วย คนหนุ่มหนึ่งคนสาวสองจึงไม่มีโอกาสจะรู้ว่าขณะนั้นรถจักรยานสองล้อแบบสปอร์ตทาสีแดงแจ๋ทั้งคันได้มาหยุดจอดอยู่ข้างหลังอย่างเงียบกริบผู้หญิงทรวดทรงโอ่อ่าคนขี่จักรยานคันนั้นมาโดดลงจากอานยืนนิ่งฟังอยู่พุ่งความสนใจเข้าในวงสักวาทีปรวาทีย่อยๆนั้นเต็มที่พอแผนมรกตพูดจบหล่อนผู้ซึ่งเอาจักรยานพิงไว้เฉยๆกับสะโพกขนาดสุดเสียงสั่งของตัวเองก็ตบมือทั้งสองออกมาเสียงสนั่น ครั้นแล้วคนทั้งสามหันไปมองด้วยความแปลกใจหล่อนก็สะบัดเอวในท่าของนางระบำผู้ช่ำชองในลีลาของการยักไหล่และเหวี่ยงก้นจักรยานสองล้อสีแดงถูกเหวี่ยงลงไปตะแคงแผ่หลาข้างถนนล้อหน้าล้อหลังของมันหมุนไปตามแกนด้วยความลื่นของตลับลูกปืนหลายรอบหล่อนผู้นั้นไม่มีท่าทีสนใจในพาหนะเล็กคันนั้นแต่อย่างไรหล่อนยังคงปรบมือทั้งสองข้างเยื้องกลายตรงเข้ามาหานายแผนลักษณะของหล่อนนั้นดูหน่วยนาดเหมือนกับว่าจะเยื้องกลายมาช้าๆสะบัดสะบิงชนิดที่ทำให้อีกสองสาวถึงกับต้องตกตะลึงไปตามๆกัน นั่นเป็นปาฐกถาที่เด็ดขาดที่สุดเท่าที่ฉันเคยได้ยินมาหล่อนพูดดังๆขณะนี้หล่อนหยุดตบมือแล้วแต่มือทั้งสองข้างนั้นกลับเปลี่ยนมาโอบรอบเอวเขาไว้ในลักษณะที่ตรงกับคำพังเพยไทยๆเราที่ว่าถ้าด้านย่อมได้ถ้าอายย่อมอด คนเราเกิดมาเป็นลูกผู้ชายโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกผู้ชายที่ชื่อแผนคนนี้หากเขาคิดหนีศัตรูหรือคิดสยบหัวต่ออำนาจเถื่อนคนคนนั้นไม่ต้องใครที่ไหนแหละฉันนี่แหละจะตบเขาให้กลิ้งกลางถนนหลวงเดี๋ยวนี้แต่บัดนี้คนชื่อแผนได้พิสูจน์ความจริงใจเขาออกให้เห็นแล้วว่าถ้าเขาหนีหรือถ้าเขากลัวเขาจะเอากระโปรงผู้หญิงครอบหัว หล่อนหยุดพูดนิดหนึ่งถอนสายตาจากใบหน้าคนที่หล่อนโอบตะกรองไว้ด้วยแขนทั้งสองอย่างหวงแหนแล้วหันไปจ้องเด็กสาวที่อายุอ่อนกว่าหล่อนทั้งสองคนนั้น แล้วหล่อนก็ถามออกมาดื้อๆไม่มีน้ำมีนวลในซุ้มเสียงเท่าไหร่นักว่า ก็เมื่อคุณแผนเขาคิดปักหลักสู้ตายอยู่ที่นี่แล้วคุณทั้งคู่จะมัวเสียเวลาชักชวนเขาให้หดหัวเข้ากระดองอยู่ในบ้านคุณทำไม ท่าทางของผู้หญิงคนนี้กากันจนฟองแขและชโลมถึงกับอึ้งอั้นไปด้วยความงันงงเวลาผ่านไประหว่างความเงียบงันหลายวินาทีทีเดียวกว่าจอมแก่นจากไร่ยาสูบป่าเป้าจะร้องออกมาเบาๆว่า แม่คนนี้เป็นใครไม่ทราบ อันใดก็ตามที่ชโลมหลุดปากออกมาขณะนั้นฟองแขส้มปล่อยซึ่งถือว่าตัวเหนือกว่าด้วยวัยและด้วยความสนิทสนมที่มีต่อผู้ชายคนกลางย่อมจะไม่ยอมปล่อยให้ตัวเป็นฝ่ายเสียเปรียบในชั้นเชิงการแข่งขันง่ายๆช่างเสริมสวยเชื้อพม่าจึงโพล่งออกมาบ้าง คุณแผนต้องบอกฟองเดี๋ยวนี้ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ยังไม่ทันที่นายแผนจะขยับปากอ้าพงาบออกมาให้เสียงตอบผ่านพ้นได้ผู้หญิงผู้กำลังกลายเป็นเครื่องหมายปรัสนีต่อแม่สองสาวก็ระเบิดหัวเราะก้องขึ้นทันควัน <laughs> ฉันน่ะเหรออ๋อนี่อยากรู้ว่าฉันเป็นใครงั้นเหรอเรื่องอะไรต้องไปเค้นชื่อฉันจากคุณแผนฉันบอกให้ก็ยังได้ฉันเป็นผู้หญิงบาร์จ้ะพวกผู้ชายที่ชอบเที่ยวตั้งแต่หัวค่ำจนยันดึกเขารู้จักฉันทั้งนั้นละหล่อนจ๋าไปถามใครดูก็ได้คนนั้นจะตอบทันทีว่าฉันชื่อเพรีภูหลวง รูปทรงอันเหมือนกับมีเสน่ห์นางพรายอบร่ำไว้ทั่วเนื้อหนังมังสา หน้าตาที่คมเฉียวจริตกิริยาค่อนข้างจัดจ้านของหญิงแปลกหน้าก็พอถมเทไปแล้วที่จะทำให้สองสาวเยาวเรศต้องถอยกลูดด้วยความตระหนกครั้นพอแม่เจ้าประคุณประกาศก้องออกมาแปลแปลนด้วยลวดลายของแม่แรดเต็มตัวว่าหล่อนคือผู้หญิงบาสาวรุ่นสกุลผู้ดีทั้งคู่ก็ยิ่งตาค้างไปตามๆกัน คนแรกที่คลางออกมาคือฟองแขส้มปล่อย ผู้หญิงบาร์ก็ผู้หญิงคนเที่ยวนะสิ ส่วนชโลมเดชาหันไปมองหน้าเจ้าหนุ่มในตาทั้งคู่หลีลง ไม่นึกเลยไม่นึกเลยคุณแผนจะคบกับคนพรรค์นี้ เสียงอุทานสองเสียงที่หลุดออกมาเกือบจะพร้อมกันทำให้เจ้าของบาร์ภูหลวงและเจ้าของอกภูเขาหลวงรู้ตัวว่าหล่อนกำลังตกเป็นเป้าแห่งความดูหมิ่นจากเด็กรุ่นน้องรุ่นนุ่งปฏิกิริยาแบบนักเลงคุมบาร์ระเบิดโพล่งในใจทันทีหล่อนยืดอกเบ่งให้ความอวบเงื้อมของมันพุ่งตั้งงานยิ่งขึ้น แท่งสายตาตอบไปยังใบหน้าคนทั้งสองยังท้าทายแล้วเปล่งเสียงหัวเราะจริงจังจนน่ากลัวออกมา <laughs> ก่อนจะย้อนถามยังไม่ยี่หละต่ออะไรทั้งนั้นว่าทำไมผู้หญิงบาร์เหล้าอย่างฉันทำไมมันไม่ใช่คนหรือไงฉันรู้คุณทั้งสองกำลังมองฉันอย่างหมาขี้เรื้อนตัวหนึ่งแต่นี่เนี่ยจะบอกให้ไอ้คนที่เห็นคนไม่ใช่คนน่ะคนนั้นน่ะสิไม่ใช่คน เผาสำนวนหน่อยเถอะแม่คุณจ๋าพูดจาอะไรอย่าให้มันเผ็ดเข้าไส้นักในแผนมรกตรีบทำหน้าที่ท้าวมารีวราชห้ามทัพโดยตรองแล้วเห็นว่าถ้าไม่เปลี่ยนบรรยากาศเรื่องมันจะลุกลามไปกันใหญ่ แต่เพรีภูหลวงหันควับมาเผชิญเขาทันที ก็ฉันมันสันดานไพร่นี่คะผู้หญิงบาร์คุณจะเอายังไงจะให้พูดเพราะอย่างพวกผู้ดีตีนแดงกับเขาฉันเว้าไม่เป็นหรอกบอกให้รู้ซะก่อน โธ่มันเรื่องอะไรเล่าเราทั้งหลายต้องมาทำสงครามกันกลางถนนหลวงแบบนี้ถ้าห้ามอีกคำไม่ฟังฉันจำเป็นต้องขอกราบถวายบังคมลาไปตามยถากรรมเดี๋ยวนี้แหละ ฉันอยากรู้การตัดสินใจของคุณกับแผนอยากรู้ให้มันแจ่มแจ๋วลงไปว่าคุณจะเอายังไงคุณส้มปล่อยแล้วก็คุณส้มมะขามเปียกนั่นหล่อนชี้มือเรียงตัวไปที่ฟองแขและชโลมตามลำดับคุณเธอต่างก็แย่งกันทอดสะพานแห่งไมตรีจิตออกมาให้คุณเดินแล้วคนหนึ่งชวนไปพักที่บ้านมีตำรวจชั้นจ่ามาเป็นไทยยามให้ด้วยอีกคนหนึ่งชวนไปอยู่ไร่แสนสุขแสนสบายไปเสียทั้งนั้นฉันอยากรู้คุณจะเดินไปบนสะพานไหนหรือจะหันหลังให้ทั้งสองสะพานสำนวนยี่เกฉันอยากจะอวไม่โทกอไก่เสียให้ได้ แม่คนถูกขนานนามว่าส้มมะขามเปียกสอดแทรกขึ้นมาทันทีแปลว่าอะไรไม่ทราบยะอวไม่โทกอไก่ช่างเสริมสวยแกล้งถามดังๆฉันเคยได้ยินแต่ออ่างไม่โทวอแหวนกอไก่ ขอเสียทีเถอะครับเวลานี้ไม่ใช่เวลามาเรียนภาษาไทยกันแผนรีบปรามแม่สองสาวซึ่งเริ่มจะเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยได้อีกครั้งแล้วหลังจากแง่งอนกันมาพักใหญ่ก่อนที่บุคคลที่สี่จะแทรกซึมเข้ามา แล้วกับเพรีภูหลวงเขาตอบเรียบๆแต่น้ำเสียงหนักหน่วงว่า ผมตัดสินใจของผมแล้วอย่างนี้ชีวิตของผมเป็นสิ่งที่ตัวผมคนเดียวรับผิดชอบคนอื่นไม่เกี่ยวและไม่น่ามายุ่งกับผม โธ่แผนขาฉันเป็นห่วงคุณใจจะขาดเจ้าของบาร์ทำเสียงสะท้านเหมือนเค้นจากโพรงหัวใจอย่าใช้ระบบผูกขาดความเป็นห่วงเสียแต่คนเดียวลูกสาวพระชลำแย่อีกยังไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆเหมือนกัน ถูกแล้วนั่นเป็นวิธีของพวกเผด็จการลูกสาวมองเซ็งแซมแผนโครงหัว ถ้าหากพวกคุณรักจะแย่งกันพูดผมขอเซกู๊ดบายขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดด้วยความช่างพูด ประเดี๋ยวก่อนคุณยังพูดไม่จบสามเสียงหวานๆชะอ้อนขึ้นพร้อมกัน ชีวิตของผมผมขอเป็นผู้ตัดสินใจเองผมควรทำกับมันอย่างไรแผนว่าต่อไปผมขอปฏิเสธความหวังดีของคุณฟองแขและคุณชโลมในการชักชวนให้ผมหลบไปอยู่ด้วยแต่ผมยังบอกให้ทราบไม่ได้ว่าผมจะทำอย่างไรต่อไปกับคำขาดของไอ้จัน ปักหลักสู้กับมันที่นี่เพรีร้องอกทั้งคู่ของเธอเต้นสะท้านไปด้วยความดีใจที่ได้เห็นสะพานซึ่งแม่สองสาวทอดออกมาให้นั้นพังทลายไปต่อหน้าต่อตา ฉันคนหนึ่งละไม่สนับสนุนให้คุณหนีอย่างคนตาขาวฉันนี่แหละจะยืนสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับคุณเรื่องเดินหน้าเข้าหาอันธพาลฉันชอบมานานแล้ว อีกครั้งที่บุรุษพเนจรส่ายหัวเขาไปมา ผมจะสู้รบปรบมือกับอันธพาลโดยเอาคุณหรือเอาผู้หญิงคนไหนมายืนอยู่ข้างๆไม่ได้ชาวเมืองได้ถุยน้ำลายรดหน้าเอาว่าผมเอาผู้หญิงมาเป็นโล่ป้องกันกระสุนเอาผู้หญิงมาคุ้มกะลาหัวขอให้ผมสู้เดี่ยวดีกว่าแต่พวกนั้นมันจะเดี่ยวกับคุณเหรอจอมซนจากไล่ป่าเป้าขานสันดานหมารอบกัดพันนั้นมันแห่มาลุมคุณเป็นขโยงแน่นอนที่สุดนั่นแหละเป็นสิ่งที่ผมคาดหมายไว้แล้ว <laughs> รถเก๋งสีสันและรูปร่างคุ้นกับสายตาเขาคันหนึ่งวิ่งมาจอดต่อท้ายจี๊ปโตโยเป็ดแล้วเจ้าแก้วสารพันนะเชียงของก็เปิดประตูก้าวลงมาอย่างเนิบเนิบเหมือนกำลังเดินเข้าสู่งานเลี้ยงรื่นเริงอะไรสักแห่ง